I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนิกไรเดอร์นะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมารีวิวนะฮะรถน้องหัวหน้าเผ่าสายบันเทิงโซนเลยครับท่านอบตวา
สวัสดีครับผม นะครับ อยู่กับ channel NIK LM Rider อีกแล้วนะครับ
ครับผม
คันเก่านี่รีวิว S พัน
เอสพันมาแล้วก็มีอะไร
S พัน r1 S พัน S พัน r1 ที่จำที่เสียงเหมือน r1 S พันที่เสียงเหมือน r1 วันนี้นะครับ มันมาแล้วครับกับม้าลำพองตัวใหม่ของผมนะครับ เป็นเจ้า Yamaha YZF-R1 นะครับ
เฮ้ย อาร์ สิบห้า เปล่า
ไม่ใช่พี่ อันนี้เป็น อาร์ สาม
อาร์ สาม
อาร์ สาม แปลง
แปลงเครื่อง
เออแปลงเครื่องแปลงเฟรมแปลงล้อทุยไม่ใช่เดี๋ยวก็เข้าใจผิดกันหรอก
แปลงเครื่อง <laughs> โอเค
นะครับ ตัวนี้เป็น r1 ปี สองพันยี่สิบ นะครับ
ดูยังไงได้ดูยังไงปีปีสองพันยี่สิบท่านอบตวา
นี่ครับสังเกต สังเกตง่ายๆเลยครับ ชุดหน้านะครับ ถ้าเป็นตัวเก่ามันจะเป็นไฟกลมๆ กลมๆตรงนี้น่าจะเล็ก น่าจะเรียวๆเล็กๆ เป็นดูแข็งๆตื้อๆมาหน่อย
อ่า
แต่ถ้าเป็นปี ยี่สิบ นี่ จะแหลม จะมีมีความคมหน้าตาคล้าย
แหลม เขาเขาให้นิยามตัว r1 ปีนี้เป็นไอ้หน้าย้อยใช่ไหมเนี่ย
หน้าย้อยกระเบนหน้าย้อย
เออกระเวนหน้าย้อย
กระเบนหน้าย้อยแต่ก่อนเป็นกระเบนนะ ตัวแรกเป็นกระเบนแล้วแต่
หน้าตู้ใช่ไหม
ใช่กระเบนหน้าตู้แต่ตอนนี้เป็นกระเบนหน้าย้อยเนี่ยมีเขี้ยวลงมาเนี่ยมีเขี้ยวออกมา
เออ
จะมีความดุความคมกว่า
นายนายเคยสงสัยไหมว่า r1 เนี่ยทำไมดีไซน์รถเป็นรถแปลกๆตั้งแต่เอเลี่ยนอะไรมาแต่ก่อนอ่ะเออ
ผมไม่รู้สิ ผมไม่ได้บูลลี่หรืออะไรนะ แต่ในในความคิดผมนะคือ Yamaha
อ่า
เขามีเอกลักษณ์ที่ค่อนข้างจะโดดเด่นในแต่ละโฉมของเขาอย่าง อาร์ สิบห้า
อ่า
อาร์ สาม อาร์ หก อาร์ หก อาร์ เจ็ด จนถึง r1 มีบุคลิกคล้ายคลึงกันโดยเขาใช้ pattern เดียวกันจากรถ แต่เราสังเกตจากรถรุ่นอื่น
เขาเรียกว่า อ่า
จะมีความที่แตกต่างกันใช่ไหมอ่า
ใช
อ่ย่าง ซี บี อาร์ พัน สามอาร์
อ่า
หรือรุ่นอื่นจะมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดแต่
ครับ
อาร์ สิบห้า
อ่า
ค่อนข้างจะคล้ายคลึงกัน ผมว่าน่าจะเป็นลายเส้นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์
ครับ เขาเรียกว่า ดี เอ็น เอ สนามแข่งใช่ไหม
ใช่ดี เอ็น เอ สนามแข่งอย่างที่เขาบอกก็คือด้วยจากตัวใหญ่ของเขาคือ
อ่า
เอ็ม วัน เนาะเรามีบุคลิก
อ่าใช่
r1 ก็เริ่มถอดมา
ครับ
แล้วก็ อาร์ เซเว่น อาร์ หก ถอดมาจาก r1 เริ่มย่อยลงย่อยลงลงมาโดย
ครับ
ผมว่านะ ผมขี่ Yamaha ผมรู้สึกว่าค่อนข้างดีเลยสำหรับงบประมาณในราคาที่ไม่ได้แพงมากเนาะเรา
กับของที่ได้ใช่ไหม
อ่า กับของที่ได้อย่างผมอ่ะคือเงินอ่าพูดตรงๆคันนี้อย่างมือสองอยู่ที่ประมาณห้าแสน ห้าแสนกว่าเนาะอ่าห้าแสนกว่านี่คือผมว่ามันคุ้มมากกับ
อ่า
ด้วยเบรกด้วยล้อที่มันเป็นค่อนข้างจะ
อ่า ล้อเขาเรียกว่าเป็นฟอสใช่ไหม
เป็นฟอสนะ ฟอสเขาเขาบอกว่าฟอสผมว่าไม่ทราบไม่มีข้อมูลแน่ชัด
อ่าอ่าเอาเลยเรียนฟอสนะครับ
แต่คือว่าเป็นฟอสด้วยความที่ล้อเบาแล้วก็นี่อย่างระบบต่างๆ
อ่า อ่าดู
เป็นจอสีแล้วนะครับ เป็น r1 ตัวนี้
เป็น อ่า
จอสีตั้งแต่ปี สิบห้า แล้ว ผมว่าคุ้มมากเลยสำหรับราคาที่จับต้องได้
ครับ ใช่ครับ
อ่าเป็นจอสีแล้วโหมดต่างๆ มันเยอะมาก
ไหนนะ
คือเราสามารถปรับได้หมดเลย นี่โหมดต่างๆ เราปรับได้แบบค่อนข้างเยอะเลยนี่
อ๋อ track พวกอะไรที่เวลาวิ่งในสนามใช่ไหมครับ
ใช่ว่า วาย อาร์ ซี setting นี่นี่คือปรับปกติเรามีโหมด A B C นะครับแต่พอเป็น
อ๋อ
วาย อาร์ ซี ปุ๊บ A B C D นี่ สมมุติโหมด A ใช่ไหม เราจะปรับ
ครับ
เราปรับได้หมดเลย
อ่า
Power Traction Control Slide Control Launch Control
อ๋อ มันก็อ่าคือมันให้มาหมดอ่ะเออคือ
Quick Shifter ใช่ผมผมว่ามันมันสามารถปรับละเอียดนะกับ
เห็นเขาแบบว่านิยมใช้ในสนามแข่งอ่ะใช่
ใช่ผมผมว่ามันมันเป็นรถที่ค่อนข้างผมก็ไม่ได้ขี่เก่งหรืออะไรนะ ผมไม่มีทักษะขนาดนั้น แต่ผมว่ามันเป็นรถที่ขับง่าย
อ่า
ขับสบายมันมันช่วยคนอย่างที่บอกก็คือ
อ่า
ถ้าใครจะเอา r1 นะครับ ผมผมแนะนำนะครับ
<laughs>
แนะนำนี่โดยเฉพาะคันนี้นะครับ ผมบอกเลยแนะนำนะครับ
คุณรู้สึกยังไงกับ r1 ที่มันเป็นเครื่อง cross-plane crankshaft ที่มันเป็นแบบสีเสียงสี่สูบอยู่แต่สีสี่สูบมันเหมือนกับเครื่อง วี โฟร์ อ่ะเออ
ความรู้สึกแรกเลย คืออย่างเติมน้ำมันวันนี้
อ่า อ่า
เด็กปั๊มน้องๆที่เขายังไม่มีความรู้เรื่องไม่รู้จักรถบิ๊กไบค์อย่างเต็มที่ว่ารุ่นอะไร
อ่า
เขาถามผมว่า r1 กี่ซีซีครับเขาคงจะคิดว่า r1 เนี่ยอาจจะหนึ่งร้อยซีซีร้อยห้าสิบซีซีมัน อาร์ สิบห้า
อ๋อ ก็เหมือนในเพจผมที่บอกว่ายิ่งยิ่งเลขน้อยยิ่งซีซีน้อยใช่ไหม
ใช่ยิ่งเลขน้อยยิ่งซีซีน้อย
ก็คันนี้ก็น่าจะ
อาร์ สาม สามร้อยซีซี
เออ
r1 นี่ร้อยซีซีเลยคราวนี้
อ่า
แต่ผมว่าเนี่ย crossplane คือหนึ่งเสียงเงียบ อันนี้พูดกันตรงๆเลยนะ
เนี่ยซี พีทู
crossplane crankshaft CP4 เนี่ย เสียงค่อนข้างเงียบเงียบเงียบกว่าสี่สูบตัวอื่นก็คือจะไม่กังวานก้องแบบจนเกินไปอ่ะนะ
อ่า ครับ พี่ว่าอันเงียบอีกอย่างหนึ่งคือจะเป็นพวกชุดท่อมันหรือเปล่าท่อที่มันเป็นทรงใบยาว
ผมว่า ใช่ใช่ใช่แต่แต่ตอนตอนแรกผมใส่ออสตินปลายสั้น
อ่า
อินคอเนลก็ดังกว่านี้ แต่แต่ดังกว่านี้นิดนึง แต่พอมาเป็นเปลี่ยนมาเป็นอาคาปลายดาบเป็นปีใหม่นี้ก็เสียงเบาเบาขึ้น
เอาเดี๋ยวอยากให้ท่านอบตวาตอบว่าคำถามที่น้องๆถามในเพจมาว่า r1 เนี่ยมันร้อนไหมร้อน
โอ้
ความร้อนความร้อนแบบว่าเอาใส่กางเกงขาสั้นแล้วขาไปโดนพวกเฟรมพวกนี้มันเป็นยังไงความรู้สึก
ใครที่บอกว่า เอ็กพันร้อน ผมอยากแนะนำเลยครับ ลองขี่ r1 ดูนะครับ มันจะร้อนแบบอย่างรองเท้าแตะเนี่ยผมขี่รองเท้าแตะปกติผมเป็นคนชอบรองเท้าแตะเนาะเราขี่ใกล้ๆเราไม่ได้ขี่ไกลเนี่ย
อ่า
มันจะร้อนขึ้นเท้าแบบมาอย่างนี้เลยครับร้อนแบบ
ถ้าเกิดเป็นรองเท้าอ่าช้างดาวเอาอยู่ไหมแบบว่าเป็นอ่า
โอ้
ดาวเทียมอย่างเงี้ยแบบรุ่นทนความร้อนสูงเงี้ยเออ
มันมันก็อันตรายไปครับอย่างนั้น แล้วก็เป็นรองเท้าแตะรองเท้าผ้าใบที่อันนี้ดีกว่า เราไม่สนับสนุนขี่อย่างนั้น
อ๋อเอาถ้าเกิดไปสงกรานต์ไปเที่ยวสงกรานต์อย่างเงี้ยอยากใส่รองเท้าแตะอะเออกางเกงขาสั้นอย่างเงี้ยอ่า
มันผมว่าด้วยบุคลิกการขับรถแล้วก็ท่าทางด้วยพักเท้าอย่างเงี้ยผมผมไม่แนะนำที่ใส่รองเท้าคีบนะ อย่าง
<laughs>
<laughs> แต่ความร้อนอ่ะมันมันมีมันมีค่อนข้างมากเลยสำหรับ
อ่า อ่า
r1 ปี สองพันยี่สิบ ทุกปีแหละ
อ๋อ
รถตัวพันทุกปีมันค่อนข้างร้อนแต่
โอเค
r1 อาจจะร้อนกว่าชาวบ้านเขานิดนึง แต่ลองจากดูกาตี้อ่าลองดูกาตี้นี่คือ
ครับ อ่า โอเค
ที่สุดเลย สุดๆของความร้อนของรถแล้วใครมาอีกแล้วมาจาก
ครับ อ่าอยากให้อบตอบตวาพูดถึงเขาเรียกว่าจุดเด่นจุดเด่นของรถท่านหน่อยว่ามีอะไรบ้างที่มันเป็นเด่นๆเอาเด่นที่สุด
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะรีวิวขายรถนะครับรีวิวขายรถเลยแล้วกันนะครับสำหรับ r1 คันนี้นะครับ
เออ เอาเลยเอาเลย
จุดเด่นนะครับ คือด้วยบังโคลนหน้าคาร์บอนนะครับ
แท้ไหมแท้ไหม
ฮะแท้ครับ pure คาร์บอนเลยตอนนี้
เป็นงาน mirror หรือเป็นงานโซเทาหรือเซินเจิ้น
โอ้ยงานนอกครับงานนอก
งานนอกคือนอกบ้าน
นอกไม่นอกจังหวัดเลยครับผมใช่ครับ
นอกจังหวัดเลยโอเค
กรุงเทพ <laughs> โอ้ยสามร้อยห้าสิบครับราคาโรงงาน
ราคากี่ร้อยครับ อันนี้พี่เห็นในแอปส้มนะแอปส้มอยู่ที่ประมาณเออนั่นแหละราคานี้แหละ
หกร้อยกว่าบาทหกร้อยกว่าบาทเป็นหกดีเฮ้ย
เอออ่ะต่อมาต่อมา
ไม่ แล้วก็เป็นครอบถังโหนกที่ส่วนมาก
ครอบ
r1 เขาจะใส่กันใช่ไหมอาจารย์นิกที่
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ส่วนมากก็คือเราสามารถคุมรถมันหนีบถังง่ายกว่าด้วย
อ๋อต้องต้องโหนกไว้ก่อนใช่ไหม
ต้องต้องโหนกต้องอะไรโหนกโหนก
มันมาเดิมๆไม่โหนกใช่ไหม
ไม่ไม่โหนกไม่โหนกจะ
ชอบอะไรโหนกๆอย่างนี้เหรออ๋อ
ชอบชอบเราต้องชอบอะไรโหนกโหนกแล้วก็อกอกนี่
อ๋อ
r1 ถ้าไม่ใส่อกนี่คือ ผมบอกเลยว่าตลกมาก
ยังไงอ่ะ
มันจะสั้นเนี่ย r1 เนี่ยมีแค่นี้แล้วก็เป็นแผ่นปิด
ต้องอกใช่ไหมเสริมอก
ต้องมีอกอึมหกร้อยซีซีพันซีซีนมปะละ
คือ เออเพื่ออะไรความเซ็กซี่ด้วยใช่ไหม
ปะละกักเลยครับผม <laughs> ไม่นี่มีอกคาร์บอน
เออต้องบัลละกักใช่ไหมอ่า อ่าอกคาร์บอนนะครับ
ชาย pure คาร์บอน แล้วก็เป็นบังโคลน
ครับผม บางคอน อาร์ พี เอ็ม
อาร์ พี เอ็ม ทั้งคันเป็น อาร์ พี เอ็ม หมดนะครับ pure คาร์บอนหมดเลย
อ๋อ ใช้สำนัก อาร์ พี เอ็ม ใช่ไหมครับ
อาร์ พี เอ็ม หมดเลยครับคันนี้
อ๋อคุณว่าใช้ทางสำนักใช้ของ อาร์ พี เอ็ม หมดแต่ชิวหน้าของคุณทำไมเป็น
อ๋อบูดบูดบูดครับขอขอขออภัยครับ
เออโหมดเนี่ยคุณคุณพูดอย่างนี้ไม่ได้นะครับเนี่ยผมหาข้อมูลมาแล้วรถคุณนะ
ไม่ไม่ไม่ครับก็คือเราที่เราใช้บูดเนาะด้วยความที่ผมเป็นคนตัวสูงตัวใหญ่
อ่า อ่าโอเค
เราอยากได้ชิวที่มัน
โหนก
โหนกตัดลมขึ้นอ่า
อ่าต้องโหนกก่อนเออ
เราตัวใหญ่แต่ตรงๆ
อ่า
พูดง่ายๆเลยคือกูซื้อรถมาแล้วมาแถมเขาเขาก็แถมมาแล้วก็กูซื้อปัญญาซื้อ
อ๋อโอเค
ผมก็แอบส้มเหมือนเดิมครับ
แอปส้มเหมือนเดิม
นี่แล้วก็เป็นท่อ
อ่า
Akrapovic ปลายดาบตัว
งานงาน ยี่สิบ เอ
แท้ครับ แท้ทั้งคันวายไปก็แท้คันนี้
วาย ไปอ่าโอเคแท้ตัวนี้เป็นเกียร์โยงไหมครับเนี่ยหรือว่าของเดิม
นี่ตัวนี้วายไปเพราะว่าคอเป็นไท เกียร์เกียร์เดิมอยู่ครับ เกียร์โยงยังไม่มีตังค์ซื้อครับ
อ๋อแล้วก็จะเป็น ครอบแข้งของ จี บี เนาะ
จี บี แท้ครับ อันนี้ก็ จีบี
อ๋อ
แท้ทั้งคันแต่ตัวนี้มันไม่มีมา ใช่
ทำไมไม่มีมา
เขาไม่ใส่มาให้ครับ
อันนี้ อ่าคุณทำสีล้อหรือว่าสีล้อมาจากโรงงานสีเนี่ย
โอ้ ตัวนี้เป็นสีล้อเดิม r1 เลยครับเป็นตัว
เอ้ยปกตินี่ครับเกิดสีล้อสีน้ำเงินตัวนี้จะเป็นของ
อาร์ วัน
r1m ใช่ไหมตัวโฉม
ตัว อาร์วัน ธรรมดาก็มีครับใช่
เหรอ
ปียี่สิบจะเป็นสีนี้เลยครับ
แล้วก็
ปีเก่าก็เป็นนะ
มันจะมีพวกสีเหมือนกับของนายนี่แหละแต่จะสเปคนอกที่จะเป็นแข้งเครื่องสีบอลบอลนะ
สีบอลนี้เป็นตัวเก่าปีสิบห้าขึ้นสิบห้าสิบห้ามาพอสิบหกหรือสิบเจ็ดผมไม่ทราบนะเขาก็เปลี่ยนเป็นแข้งดำแล้ว
อ่า อ๋อ
ตอนแรกจะเป็นแข้งแข้งบอลเนาะตัวแรกตัวแรกเป็น
อ่า
r1 ตัวแรกครับ
นายอยากได้แข้งบอลไหม
ไม่ไม่ไม่ครับรถรถปีใหม่ครับเรายังใช่ครับถ้าซื้อแข้งบอลมาก็จะไปพ่นสีเป็นสีดำ
<laughs> อ๋อ อ๋อ อ่าแล้วอยากให้ท่านอบตวาอธิบายเรื่องกุญแจรถหน่อย
ครับ
ตั้งแต่กี่เจนกี่เจนแล้วทำไมกุญแจมันเหมือนมีของมีโออ่ะเออ
อันนี้ใหม่แล้วนะครับเนี่ย
เอาอันกุญแจ M slash เดี๋ยวขอกุญแจอันรถ อาร์ สิบห้า หน่อยน้องน้องโชค ของกุญแจ อาร์ สิบห้า หน่อยของใครก็ได้ครับ กุญแจรถนี่ครับ ผมว่ารู้สึกว่ากุญแจรถยี่ห้อ อาร์ สิบห้า ยังสวยกว่านะของ r1 คุณ
เอา
นะ
ไม่ครับ นี่เห็นไหมคล้ายคลึงกัน
ขายคลึงกันยังไงของเขายาวกว่าของคุณสั้น
นี่มันดีแล้วนะครับมันเปลี่ยนจากกุญแจเมดตอนแรกอันนี้เป็นกุญแจมีโอแล้วนะครับ
อ่ะ <laughs> อ่ะ
ตอนแรกเป็นกุญแจเมดสี่เหลี่ยมๆสี่เหลี่ยมๆแบบ
อ่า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 
กุญแจแบบโง่ๆเลยผมไม่มาอย่างนี้คือแบบโอ้ผม
เอา
เอสพันผมอ่ะกุญแจเขาแบบมี
แล้วอีกอย่างหนึ่งของคุณมีไม่เหมือนเขาของเขามีที่ปิดรูกุญแจคุณไม่มีอ่ะเอาคุณคิดยังไง
และ ความในความจำเป็นของการใช้งานรถ
<laughs>
นี่โดนผมโดนซะแล้ว
เออเออโดนซะแล้วโดนซะแล้ว
คันเก่า เอส พันนี้ก็ เอส พันนี้ก็โดนโดนแดกเหมือนกันรถซื้อรถโดนแดกทุกคันเลย
อ่าอ่าอ่า เอาเดี๋ยวให้ท่านอบต.วาสูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยแปดสิบครับ
เอาลองขึ้นคอมให้ดูหน่อยครับเลื่อนขึ้นคอมให้เต็มเท้า
นี่ ร้อยแปดสิบนะครับ ยังยังยังไม่ค่อยเต็ม ยังไม่ค่อยเต็มนะครับ
อันนี้ใส่เกือบเกือบแตะนะครับเนี่ยเออน้องๆไม่ต้องลอกเลียนแบบนะครับ
ยัง นี่ อ่ะ ลอง
เออเอาลองถอดเกือบโอเค
นี่ นี่สองข้างผมยังมีความเขย่งอยู่นิดนึง
โอ้ผมรู้แล้วว่าอันกางเกงคุณเป็นโดนอันนี้ใช่ไหมความร้อนใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับขาดเลยครับเนี่ยขาดหมดเลยขาดทุกฝั่งหมดเลยครับเนี่ย
ผมว่าแล้วเนี่ยทำไมเออเนี่ยบอกน้องๆนะครับ เออถ้าไม่ปาดนะคุณเป็นยังไงคือปาดให้มันเข้ากับตัวนี้เหรอ
อ๋อ มันจะ
รับความร้อนอย่างนี้เหรอหน้าหนาว
รับลมครับ เราจะรับลมนี่เห็นไหมเห็นร่องนี้ไหมมันจะแบบ
อ๋ออ๋อนี่คือหลักการเอ่อแอโร่ไปอย่างนี้ใช่ไหม
ปิว ปิวลอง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 มานี่ลมมันจะพัดมานี่แล้วเราก็
อ๋อเป็นดักลมใส่หำไหมเนี่ย
ดักลมใส่หำครับ พอดีเราขี่ไปคือหำเราก็แฉะบ้างหรือยังไงบ้างเราก็คือเราต้องเอาลมเข้าหำถ้าผมแก้ผ้าขี่ได้เนี่ยผมแก้ผ้าขี่แล้วนะครับ
เออ <laughs> อ๋อ
ตอนนี้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักประมาณเมษาคุณแก้ข้าวขี่เลยเป็นการฉลอง
ได้ครับสงสงกรานต์เนี่ยผมฉลองครับ
อืม
ผมแต่
แล้วก็จะเป็นท้ายท้ายไฟท้ายแต่งไหมท่าน
ไฟท้ายเดิมครับไม่มีไฟเลี้ยวครับ
ไม่มีไฟเลี้ยวก็ยางสายฟ้าเนาะ
เอส ซี หนึ่งครับ ตัวนี้เป็น
เอส ซี หนึ่ง
เป็นยางใหม่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณอธิบายคำว่า เอส ซี หนึ่ง มันมาคืออะไรอ่ะ
เป็นยาง
เดโบซูเปอร์คาซ่า เอส ซี หนึ่ง
เป็นยางที่เป็นเนื้อสนาม ก็คือมันมี เอส ซี กับ เอส พี เนาะ
อ่า
เอส พี นี่คือมันสาม compound ที่เขาบอกผมผมก็ไม่ทราบสามหรือสอง
อ่าใช่
compound นะ ผมไม่มีข้อมูลแน่ชัด แต่คือตรงกลางของ เอส พี อ่ะจะแข็งกว่า
อ๋อ
ตัว เอส ซี เอส ซี มันจะนิ่มมันมันจะนิ่มข้างเหมือนกันหมดเลย ก็คือ
ครับ
แดกเลยดูดูดูได้ผมวิ่ง สองพัน โลอ่ะยางใหม่เนี่ยดูดิเริ่มเอาแล้ว
อันนี้ใหม่แล้วเหรอเนี่ย
ยางใหม่ครับเบิกใหม่
ผมว่าเหมือนใกล้ถึงสะพานยางแล้วเนี่ยคุณขี่ยังไงเนี่ย
เฮ้ยไม่มีครับยังไม่เห็นเพิ่งได้สองพันโลครับผม
<laughs> เอาเหรอ เอาสองพันโล
ใช่ครับ
ก็ก็จะหมดเร็วไง
หมดเร็วครับ เพราะว่าอย่างถามอย่างรุ่นพี่ผมใช้ดูคาติ
เออ อ่า
วีโฟนะครับใช้ยางปีละห้าคู่สี่คู่ห้าคู่
อ่า อ๋อละไม่ได้หาที่เข้าใจนะครับเออคันแดงในตำนานนะ
ใช่ครับ คันแดงนะครับ แซดเอ็กซ์
อ่าโอเค
สิบในตำนานปีละเปลี่ยนยางปีละแสนนะครับแสนบาทนะครับไม่ใช่แสนโลนะครับ
นะครับ อันนี้อ่าอยู่ที่พื้นที่สาธารณะเราจะไม่ทดสอบเสียงท่อกันนะครับเออมันมันเสียง
เราจะไม่ขออนุญาตใช้เสียงนะครับ เพราะเรา รบกวนพื้นที่เราขออนุญาต
อ่า
เจ้าของปั๊มเนาะเพราะว่าเราก็มารวมกันเยอะเราก็ขออนุญาตไม่ใช้เสียงนะครับไม่ได้เบิ้ลเสียงท่อให้ดูหรือยังไงแต่คันนี้นะครับ
อ่า โอเค ครับ
เปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่สำหรับใครนะครับที่ติดตามจากช่อง NIK LM Rider หรือ มาจากร้าน เอ็ม ที หรือสายบันเทิงหรือ บี เค Superbike นะครับผม
ลดทันทีหนึ่งแสน
ลดทันทีผมทำส่วนลดให้ สองหมื่น บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์หรือว่าเงินสดคุยกันได้ ยิ่งเงินสดผมลดได้เยอะ
อ๋อดีเลยนะฮะ
ผมไม่ได้เซลล์ขายรถนะครับ รถซื้อมาใช้เอง
อ่ารถใช้เองฮะ
ซื้อมาใช้เอง อันนี้ซื้อมาใช้เองดูแลเอง
รักเหมือนลูกเลยใช่ไหมเอออ่าโอเค
รักเหมือนลูกเลยครับผม ใช่
นะครับโอ้โห
ยังไงนะครับ ผมฝากติดตามช่อง Nick แอล เอ็ม Rider นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่า
อ่า <laughs>
คนทำคลิปนะครับ ช่วงนี้ขับเครื่องบินอยู่ไม่ค่อยว่างที่จะลงคลิป หรืออาจจะมีคลิปน้อย หรือยังไงก็ต้องช่วงนี้เขาขับเครื่องบินกันอยู่นะครับ
อ่าอ่า ได้ได้ดูเย็นนี้เลยเดี๋ยวอัพให้เลย
ได้ดูเย็นนี้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวตัดให้เย็นนี้เลย
ก็คือคลิปผมนี่ถ่ายไว้ประมาณสามปีแล้ว ตั้งแต่ผมขับตัวพันคันแรก
ใช่ครับก็ต้องมันก็ต้องมันต้องดองบ้างครับมันต้องดองบ้าง
โอ้โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ
อ่า
กลุ่มสายบันเทิงโซนเลยนะครับ แล้วก็ NIK แอล เอ็ม Rider แล้วก็ทางร้านเพื่อนๆทุกอย่างนะครับ ร้าน เอ็ม ที ร้าน บี เค นะครับ ที่อยู่ในละแวกจังหวัดเลยนะครับ ใครที่มาเที่ยวนะครับ
ครับ
ลองทักทายเพจกันเข้ามานะครับ ผมยินดีขี่พาเที่ยว แล้วก็ยินดีที่จะพาทุกท่านไปเที่ยวหาที่พักหาที่กินทุกอย่างนะครับ ยังไงผมฝากด้วยนะครับ อย่าลืม
อืม
ฝากอบต.วาด้วยนะครับ
ตีหม้อไหมตีหม้อไหม <laughs> โอเค
ตีหม้อตีหม้อได้ครับโอเคครับฝากด้วยครับ
โอเคนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผม